ตอนนี้เป็นศาลชั้นอุทธรณ์เมตตาขอบพระคุณมากนะคะศาลชั้นอุทธรณ์เมตตา กับคำพิพากษา เป็นให้ นายเสี่ยโป้เนี่ยอภิรักษ์ชัดอานนท์ต้องใช้หนี้รวมดอกเบี้ยทั้งหมด 73 ล้าน 4 หมื่นกว่าบาทนะคะแต่ว่าการไม่สบายอยู่โรงพยาบาลการไม่รู้เพิ่งรู้
17 เดือน
<laughs> เพราะว่าไม่ได้ไปดูในไลน์คือปิดโทรศัพท์หมดทุกเครื่องไม่รู้อะไรเลยทนายส่งหรือใครติดต่อไม่รู้คืออยากจะบอกทุกคนนะคะว่า อย่าล้มเลิกในการเป็นคนดีอย่าเป็นคนที่ไม่ดีอย่าเป็นคนชั่วเลยเพราะว่ากรรมคือผลของการกระทำที่ผ่านมามันเป็นวิบากกรรมของการอาจจะไปทำเขาไว้ก็ได้ก็ยอมรับ ก็อโหสิขออโหสิเขาก็การอโหสิให้เขาแต่ว่าเงินน่ะต้องเอาคืน อยู่ในขั้นตอนตอนนี้คือ ยื่นบังคับคดีแล้วเดี๋ยวเขาจะ ส่งเรื่องไปที่ปปง.ที่อายัดทรัพย์ส่วนใหญ่ของ นายเสี่ยโป้โป้อานนท์เนี่ยไว้กี่ร้อยล้านนะ300กว่าปะ ก็จะเฉลี่ยออกมา70กว่าให้การก็เป็นเรื่องของทางนั้นเขาก็จะดำเนินการไปก็คงไม่นานคุยอะไรอ่ะมันอยู่ในคุก จะไปคุยเขาไม่ให้เยี่ยมไม่ให้อะไรอยู่แล้ว การรู้สึกว่าโอ้โห ท่านคืนทุกอย่างให้การสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ การศรัทธาจริงๆนะแล้วการก็ศรัทธาในความดีความรักความบริสุทธิ์ ความแล้วไม่เคยหวังผลอะไรกับท่านเลยแล้วท่านให้การเอง เป็นไปได้ยังไงศาลกับคำพิพากษาเป็นไปได้ยากมากนะ ขับคำพิพากษานี่ไม่เคยมีแบบร้อยละเท่าไหร่อ่ะ แล้วคิดดูนะการที่เขาจะยื่นฎีกาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการยื่นฎีกาเนี่ยจะอนุญาตไม่อนุญาตหนึ่งและการยื่นฎีกาในคดีของการเนี่ยสมมติว่า73ล้านกว่าใช่ป่ะต้องวางเงิน73ล้านบวกค่าเสียหายต่างๆขึ้นไปอ่ะ วางค่าธรรมเนียมอ่ะ
73ล้านคือ
ค่าธรรมเนียมศาล
73 ล้านคือยอดเต็มที่เขาโกงเราใช่ไหมคุณกานต์
รวมดอกเบี้ย
อ่า
นี่รวมทั้งหมดเบ็ดสิ้นแล้ว
รวมดอกเบี้ย10กว่าล้าน ตัวเขายังเอาไม่รอดเลยเขาจะไปยื่นฎีกาศาลฎีกาไม่รับยื่นฎีกาง่ายๆนะคะ แล้วศาลอุทธรณ์ตัดสินขนาดนั้นกับคำตัดสินมีการ เลื่อนตัดสินเนี่ย3รอบนะ กันก็เอ๊ะทำไมเลื่อนอีกละ กันก็ถามทำไมเลื่อนอีกละอะไรอีกเนี่ยเป็นอะไรอีกทนายอะไรอีกก็ถาม ว่าเอาเลื่อนเป็นวันที่เท่านั้นเท่านี้ครับ เนี่ยรอบที่4ตัดสิน17พฤศจิกา 9 โมงกว่าแต่การไม่รู้เรื่องลืม
แต่อยากพูดอะไรที่แบบ
ยังเหลืออีก 2 โจทย์ยังมี
เราสามารถแบบจัดการเรื่องนี้ได้แล้วแบบ
ใช่ โจทย์อื่นๆจะดำเนินการไงต่อ
ส่วนอื่นๆทำให้เห็นเป็นบทเรียนยังไง
ตอนนี้ก็อยู่ในชั้นกฎหมายหมดแล้วค่ะ
อืม
อยู่ในชั้นศาลอยู่ในชั้นสอนอกองปราบอะไรมีหลากหลายมาก เพราะว่าวิบากกรรมการมันหนัก แต่คือว่าการเชื่อคนง่ายแหละ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เชื่อคนง่ายหรอกเขามาอย่างนั้นใครก็เชื่อ
อืม
เพราะว่าเขามาเหมือนแบบดีมากอะไรเงี้ย โอ้ยตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ละไม่ให้ใครละ
ตอนนี้ใครมาชวนลงทุนทำอะไรจะนี่
ไม่ทำอ่ะ
ไม่เอาแล้วเข็ดเลย
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอ่ะแต่จะเอาเงิน73 ล้านนี่แหละ <laughs> แล้วก็ทำงานดนตรีบันเทิงของกานต์ไปเรื่อยๆ